หลังจากนี้การไม่มีลิซานโดมันจะเป็นอย่างไร แต่ถามว่ามีแม็กควาย มีราเฟลวารานอยู่ในทีมอะครับ ผมก็พอถูไถได้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าก็ยังพอถูไถได้
เออต้องต้อง
ก็มีความ
ต้องดูนะครับว่า ลิช่าเจ็บไปเนี่ยจะยังไงนะครับก็เขาเรียกว่าไงอะ
อืม
ผม เมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์ผม
โอ้โฮ เสียหายมากเลยนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นไลฟ์ไปว่า
ตัวตัวขึ้นบอลหลังบ้าน
เอ่อ ระบบ Ten Hag ถ้า full team มันดี ผมว่าอันนี้ผมว่าหลายท่านเห็นอยู่แล้วแหละ แต่ประเด็นคือการขาดนักเตะไปแค่คนเดียว แล้วระบบมันหายหมดเนี่ย ผมว่ามัน มันไม่ได้ เพราะว่าคือฟุตบอลเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะ full team ในทั้งฤดูกาลได้ ฉะนั้นผมว่าจุดนี้มันต้องเป็นการบ้านที่ เอ่อ Ten Hag ต้องไปปรับลองดูอะว่าไม่มีลิช่าแล้วเนี่ย คุณจะเล่นยังไง คุณจะขึ้นบอลข้างหลังยังไงนะครับ
อืม
การจับคู่ของกองหลังนะครับ การลำเลียงบอลขึ้นมา คุณจะเปลี่ยนปรับแท็กติกอย่างไร เพราะว่าไอ้ช่วงที่ฟอร์มแย่ๆเนี่ย ตอนนั้นจำได้คือลิช่าก็เจ็บ คาเซก็เจ็บ
อืมอืม
โอเคตอนนี้ลิช่าเจ็บ แต่คาเซอยู่นะ คุณจะใช้ใครในการขึ้นบอล
อืม
ถ้าไม่มีลิซานโดมาร์ติเนส
อืม
อันนี้เรายังเรายังตอบไม่ได้
อืม
ก็คงต้องไปรอดูหน้างานกันต่อไป
อืม
ดูไปทีละเกมครับ
เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติว่าลิซานโดมาร์ติเนสเกิดเจ็บไปคนเดียวแล้วมึงกลับมารวนอีกครั้งนึงครับ
พี่
มึงก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อะครับ เอริกเทนฮาก ถูกไหม มึงจะมาหวังพึ่งแค่นักเตะคนเดียวมันก็ไม่ได้ คือไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ ลิซานโดมาร์ติเนสเจ็บ มึงก็ต้อง มึงก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ดิวะ ถูกไหม
อาจจะได้เห็นไอ้นี่นะพี่ วาราน ชอ แม็กควาย ชออะ เซนเตอร์อะ
อืม
เออ ชออาจจะไปเล่นเซนเตอร์ซ้าย แล้วก็ไอ้โล่ก็ไปเล่นแบ็กซ้าย อืม
อืมอาจจะ
อืม
อาจจะเป็นแบบนี้นะแต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันถึงตอนนั้นเนี่ย
ตามนั้น ครับ อืม
มันน่าสนใจว่าเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงตอนนี้ที่ลิช่าที่เป็นตัวกระดูกสันหลังทีม และเป็นตัวแบกระบบกองหลังเนี่ย เจ็บอีกแล้ว ลิช่ากลับมาแค่สองนัดเนี่ย แมนยูเหมือนเป็นคนละทีมเลยนะครับ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ นี่สำคัญมากเลยนะ คือผมเข้าใจว่า ผมเข้าใจแหละว่าแบบ อย่างที่พี่โฟนบอกแล้วว่าผู้จัดการทีมก็ต้องแบบแก้ไขปัญหานะ แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะบางคนเนี่ยมีความพิเศษ แล้วก็สำคัญมากๆ อย่างง่ายๆเลยแมนซิตี้อ่ะ วันที่ไม่มีโรดี้ยังดู ยังดูเป็นคนละทีมเลย เป๊ปเองก็จนปัญญา เพราะว่านักเตะพิเศษจริงแล้วสำหรับผมอะลิช่าในยุคของเทนฮากเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความพิเศษ แล้วก็มี อิมแพค มากๆ ทั้งเกมรุกที่เขาเป็นคนเซตบอลจากหลังบ้าน เพราะเทนฮากเนี่ยเล่นบอลบิว แล้วก็เกมรับที่เป็นคนที่คอยซ้อนแล้วก็คอยจัดการพวกตัวตึงทั้งหลายของฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอ้โห ผมแม่ง ผมไม่อยากให้เจ็บเลยอ่ะ ไอ้อย่างเกมที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย ที่เจอเวสต์แฮมเนี่ย ดูบอลแบบมีความสุขมาตลอดจนกระทั่งเห็นลิชาเจ็บ เห็นลงไปนอนร้องจากนะ แล้วแบบหน้าเสีย เสียเซลล์ เสียเซลล์ไปเลย ผมแบบโห หนักแน่เลยว่ะ แม่ง แม่งไม่ใช่หลักสัปดาห์ สอง สัปดาห์แน่ ๆ แม่งน่าจะเป็นหลักเดือนน่ะ เออ คือคนอื่นเจ็บได้นะ ถ้าให้เลือกระหว่างลิช่าสมมุตินะ ลิช่ากาเซ ผมยอมกาเซเจ็บอะ แต่ผมเอาลิช่าอยู่อะ เพราะลิช่าเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ สำคัญมากเลยกับบอล
คาเซเจ็บ แม็กทอมลงนะเว้ย
อืม
พี่มันยังมีไมนู ไมนูมันยังเล่นได้ เออมันยังประคองได้
<chuckles>
แหม เราก็จะเอา เอาลงให้ได้เลย อดีตลูกรักเนี่ย
อืม
<chuckles>
ให้มันนั่งสำรองอะ ดีแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะเอาตรงๆนะเว้ย อันนี้พูดตรงๆ เราผ่านช่วงเวลาที่มันแย่สุดๆมาแล้วของฤดูกาลเนี้ย เราผ่านช่วงเวลาที่วิลลี่คัมบัวล่าเล่นคู่จอห์นนี่แวนมาแล้วอะอาม ผ่านช่วงนั้นมาแล้วอะ แม่งผ่านช่วงที่ไม่มีแบ็กซ้ายสักคนมาแล้วอะ มันก็ยังผ่านมาได้
อืม
ฉะนั้นตอนเนี้ยเข้าใจว่าตัว ตัวขึ้นบอลเบอร์หนึ่งของทีม หัวใจเส้นเลือดใหญ่ของเทนฮากเจ็บนะครับ ไปอย่างน้อยมันก็ต้องมอง โพสิทีฟ อะ ในจุดที่มันเหลืออะ เรายังมีกองหลังอยู่ครบทุกคนที่ไม่ใช่ลิช่านะครับ ฟูลแบ็กก็ตัวหลักกลับมาครบ อย่างน้อยก็มีชอ อ่ะ ถ้าลิช่าขึ้นเกมไม่ได้ เอ่อ จุดนี้ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าคือถ้าสมมุติจัดทีมนะครับ เกมเจอวิลล่าหรือเกมไหนก็ตาม ถ้าเทนฮากใช้ชอยืนเซนเตอร์เนี่ย อาจจะมีเสียงวิจารณ์ว่าเอาอีกแล้วเทนฮาก ฟูลแบ็กมึงไม่ใช้เล่นแบ็กมึงเล่นเซนเตอร์ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าไม่ใช่ลิช่าคนที่ออกบอลขึ้นเกมจากตรงกลางฝั่งซ้ายได้คือชอ ฉะนั้นถ้าเขาจะซื้อบอลบิวอัพแล้วเขาใช้ชอเซนเตอร์เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าว่าตามตรงคือวารานไม่ได้เด่นบิวเลิฟเนี่ยออกบอลยาวได้ แต่ก็มีปัญหาเรื่องการแก้ press แม็กควายออกบอลยาวดี แต่ก็ไม่ได้มีความคล่องตัวมากเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าจะใช้ชอซึ่งชอก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แก้ press ดี ถ้าชอยืนเซนเตอร์ อันนี้ผมไม่ได้ว่าเทนฮากนะ กับ กับ เอ่อ ถ้าสมมติส่งชอลงแล้วบอก เฮ้ย ทำไมไม่ใช้เซนเตอร์ เอ่อ ฟูลแบ็กยืนธรรมชาติฮาร์ก อันเนี้ยผมเข้าใจเทนฮากนะ เพราะชอบิวได้นะครับ แต่ทีนี้การส่งชอลงในการยืนเซนเตอร์มันก็ต้องแลกกันกับว่า อ่า สรีระการเข้าปะทะในการเล่นเป็นเซนเตอร์ ลูกกลางอากาศจะยังไงปรับกันยังไงนะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ สมดุลของการใช้ดาโล เพราะว่าถ้าชอเซนเตอร์ ดาโลก็ต้องขยับไปซ้ายนะครับ มัน มันก็จะต้อง มันก็จะต้องปรับต้องแก้ เอาจริงๆคือ มาเลเซีย <chuckles> มาเลเซียคืออีกหนึ่ง key สำคัญนะ คือถ้ามาเลเซียอยู่อย่างน้อยมันยัง
เออ
มันยังมีตัวมาเล่นแบ็กซ้าย อันนี้จังหวะที่ชอไปเล่นเซนเตอร์ แต่ขยับดาโลไปเล่นซ้ายผม
ลูก ลูกน้อง Rashford เหรอ?
เออ ผม ผมจะบอกว่า คือ คือดาโลอ่ะมันเล่นขวาแล้วมัน
โคตรนานเลย
มันหุบเข้าใน ตอนนี้มันกำลังมา แต่ถ้าจับดาโลไปเล่นซ้ายอีกเนี่ย คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่าโมเมนตัมมันอาจจะ คือความคุ้นชินของการเล่นมันอาจจะเปลี่ยนไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันเสียหายไหมสำหรับการจับดาโลเล่นซ้าย มันก็ไม่เสียหายมาก คำถามคือวันบิซาก้าเนี่ย เจ็บแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ มีเวลาฟื้นฟูหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเกมกลางสัปดาห์ไม่มีนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าถ้าเกมหน้าเทนฮากเอาชอยืนเซนเตอร์ผมเข้าใจ ถ้าเขาจะเล่นบิวนะ